ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ที่เข้ามาเรียนรายวิชาสุขศึกษาทุกคนนะครับ ในคาบแรกนี้นะครับก็จะเป็นการปฐมนิเทศรายวิชานะครับ ก็คือครูจะแจกแจงรายละเอียดนะครับของรายวิชานี้นะครับ เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ มีการเก็บคะแนนอย่างไรนะครับ สอบกี่คะแนนนะครับ ก็ก่อนที่จะปฐมนิเทศนะครับ ครูก็จะขอแนะนำตัวคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เจอกันที่โรงเรียนนะครับ ค่อยรู้จักกันอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูชื่อคุณครูกิตติพันธุ์ผารุธรรมนะครับ หรือว่าครูมีชื่อเล่นว่าครูมอสนะครับ ครูเป็นครูประจำ หมวดสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ นักเรียนก็จะเจอครูนะครับในรายวิชาสุขศึกษาแล้วก็พละศึกษานะครับ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องรายวิชาสุขศึกษาที่เราจะเรียนกันดีกว่านะครับ ก็ นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาดูตามได้นะครับ ใน หนังสือเรียนสุขศึกษาม .หนึ่ง เนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งหมด เจ็ด หน่วยการเรียนรู้นะครับ โดยในเทอมแรกนี้นะครับครูจะสอนทั้งหมด สี่ หน่วยการเรียนรู้นะครับ หน่วยที่ หนึ่ง ถึงหน่วยที่สี่นะครับ หน่วยแรกนะครับก็คือเรื่องระบบประสาทและต่อมไร้ท่อนะครับ ส่วนหน่วยที่สองก็คือการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ วัยรุ่นและการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และก็สังคมนะครับ ส่วนหน่วยสุดท้ายที่เราจะเรียนในเทอมนี้นะครับ ก็คือหน่วยที่สี่นะครับ อาหารและโภชนาการสำหรับวัยรุ่นนะครับนะครับ โดย เรานะครับจะมีการเก็บคะแนนและการสอบแบ่งตามนี้นะครับ ครึ่งเทอมแรกนะครับ ก็คือตั้งแต่เปิดเทอมถึงช่วงสอบ midterm นะครับ คะแนนทั้งหมด ห้าสิบ คะแนนนะครับ เป็นคะแนนเก็บ สามสิบ คะแนน แล้วก็คะแนนสอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนนนะครับ คะแนนเก็บนะครับ ส่วนใหญ่ครูจะ ให้งานในห้องเรียนนะครับ ครูจะพยายามไม่ให้เป็นการบ้านนะครับ เพราะว่า ครูรู้ว่าพวกเราไม่ค่อยชอบทำการบ้านกันนะครับ เวลาเรียนกับครูนะครับ นักเรียน เรียน ตอนแรกนะครับ เรียนก่อนนะครับ แล้วท้ายๆคาบนะครับ ครูจะให้งานนะครับ นักเรียนทำให้เสร็จภายในเวลาเรียนที่นักเรียนมีนะครับ แล้วก็ส่งท้ายคาบเลยนะครับ เป็นคะแนนเก็บทันทีนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ ถ้า นักเรียนเข้าเรียนของครูครบทุกครั้งนะครับ ยังไงนักเรียนก็ไม่ติดศูนย์แน่นอนนะครับ นะครับ ติดศูนย์คืออะไรนะครับ ติดศูนย์คือนักเรียนมีคะแนนไม่ถึง ห้าสิบ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ก็คือนักเรียนจะติดศูนย์นะครับ นักเรียนก็ต้องมาแก้นะครับ แต่ถ้านักเรียนเข้าเรียนครบทุกครั้งนะครับ ยังไงนักเรียนก็ต้องได้ทำงานนะครับ ทำงานดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ถ้าทำงานไม่ค่อยสวยนะครับ ตกแต่งไม่ดีลายมือไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ทำไม่เรียบร้อย เนื้อหาไม่ตรงคำตอบไม่ตรงกับที่ครูสอนนะครับ นักเรียนก็อาจจะได้คะแนนน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าส่งงานก็ยังมีคะแนนนะครับ แต่ถ้านักเรียน ไม่เข้าเรียนเนี่ยนะครับ นักเรียนก็จะไม่รู้แล้วว่าสัปดาห์นี้ครูสอนอะไรบ้างนะครับ ครูสั่งงานอะไรบ้างนะครับ นักเรียนก็จะ ไม่มีคะแนนแล้วนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเข้าเรียนให้ครบนะครับ แล้วนักเรียนก็จะ ได้เกรดดีๆนะครับนะครับ อันนี้คือครึ่งเทอมแรกนะครับ สามสิบ คะแนนกับ ยี่สิบ คะแนนสอบ midterm นะครับ ครึ่งเทอมหลังก็เป็นในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือ สามสิบ คะแนนเป็นคะแนนเก็บนะครับ แล้วก็สอบปลายภาคอีก ยี่สิบ คะแนนนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ตามที่ครูแจ้งไปก็คือ ใครได้ แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ได้เกรดสี่นะครับ แต่ถ้าใครคะแนนไม่ถึง ห้าสิบ คะแนนนะครับ คะแนนเก็บรวมกับคะแนนสอบไม่ถึง ห้าสิบ คะแนนนะครับ นักเรียนติดศูนย์นะครับ นักเรียนก็ต้องซ่อมนะครับ ครับ อ่ะ ถือว่า เป็นการปฐมนิเทศคร่าวๆนะครับ สั้นๆนะครับ เพราะว่านี่เป็นรูปแบบการเรียนในการเรียนออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ครูจะขอจบการปฐมนิเทศเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ไปดูบทเรียนถัดไปนะครับ อาจจะเป็นเริ่มเนื้อหาในการเรียนแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่โรงเรียนครับ สวัสดีครับ